ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
เดี๋ยวผมจะวัดความเร็วกระสุนขนาด .32 ออโต้หรือขนาด 7.65 mm นะครับ กระสุนที่ผมเตรียมมาเนี่ยเป็น 3 ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อแรกก็จะเป็น ยี่ห้อ Federal นะครับ เป็นหัว Full Metal Jacket ครับ หัวหุ้มทองแดงแบบนี้นะครับ เป็นลูกนอกครับ แบบที่ 2 เป็นยี่ห้อ Winchester นะฮะ เป็น Full Metal Jacket เหมือนกันนะครับ แต่ว่ากึ่งตัดนิดหนึ่งนะครับ เป็น Semi Wet นะฮะ แบบที่ 3 เป็นลูกไทยครับ ยี่ห้อ Bullet Master นะครับ เป็น Full Metal Jacket เหมือนกัน จะยิงทั้งหมดอย่างละ 5 นัดนะครับ แล้วก็มาหาค่าเฉลี่ยนะครับ จะยิงจากปืน Beretta Tomcat นะครับลำกล้อง 2.4 นิ้วนะฮะ เดี๋ยว Ma doo Gun ครับความเร็วกระสุน .32 ออโต้นะฮะ จะมีความเร็วเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะยิงด้วยกระสุนลูกไทยนะฮะ ยี่ห้อ Bullet Master นะครับ เดี๋ยวจะยิง Bullet ก่อนนะฮะ นัดแรก 39 นะครับ นัดที่ 2 747 นัดที่ 3 750 นัดที่ 4 774 นัดที่ 5 765 เดี๋ยวหาค่าเฉลี่ยนะครับ อันนี้เป็น Bullet Master นะครับ ต่อไปจะยิงยี่ห้อ Winchester นะครับ นัดแรก 752 นัดที่ 2 Error นะฮะ นัดที่ 3 805 นัดที่ 4 778 นัดที่ 5 761 อันนี้เป็นลูก Winchester นะครับ ลูกนอก ลูกสุดท้ายนะครับ เป็นยี่ห้อ Federal ครับ ลูกนอกเหมือนกัน นัดแรก7 7นัดที่2 757นัดที่3 810นัดที่4 772นัดที่5 809อันนี้ยี่ห้อ Federal นะครับ เดี๋ยวหาค่าเฉลี่ยครับ อ่ะแถม เหลือกระสุนเป็นยี่ห้อ Federal แต่ว่าเป็นหัว Hydra-Shok นะฮะ เป็นหัวรู แจ็คเก็ต hollow point มีอยู่นัดเดียวเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะฮะว่าความเร็วเท่าไหร่ อันนี้ลูก Hydra-Shok นะครับ Federal ความเร็ว 828 ฟุตต่อวินาทีนะฮะ อ่ะดูลูกแรงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ คอบอนนะครับ อันนี้เป็นลูกความเร็วสูงนะฮะ เป็นหัวรู เดี๋ยว Ma doo Gun ครับ ความเร็ว 1,078 ฟุตต่อวินาทีนะฮะ แรงจริงครับ ยี่ห้อคอบอน แรงมากฮะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ยิงนะครับ เพราะว่าโรงงานเขาบอกว่าไม่ควรยิงลูกแรงสูงนะฮะ